สถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC มีวิสัยทัศน์ที่จะเป็นอีกหนึ่งองค์กรสำคัญในสังคม ที่จะเสริมสร้างและส่งมอบ การพัฒนาบุคลากรทางด้านศักยภาพของการสื่อสารแบบครบวงจร ให้กับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนทั่วผืนแผ่นดินไทย ก่อตั้งโดยอาจารย์ณัฐนัย โล่สุวรรณ อาจารย์ปิยดาภาพรโพเอม คณะผู้บริหาร คณะที่ปรึกษา และทีมวิทยากรมืออาชีพ พร้อมในการให้บริการผ่านการสัมมนาเชิงปฏิบัติการ โคชชิ่งกลุ่ม รายบุคคล ให้คำปรึกษาเพื่อการพัฒนาเสริมสร้างศักยภาพ หลักสูตรโดยอาจารย์ณัฐนัย โล่สุวรรณได้แก่ Mindset ในการประกอบธุรกิจและการดำเนินชีวิต ศิลปะการพูดแบบครบวงจร อาจารย์ปิยดาภาพรโพเอม ด้วยหลักสูตร การใช้สมาร์ทโฟนเพื่อธุรกิจออนไลน์ Mindset Communication and Technology ดีไซน์ออกแบบภาพ ตัดต่อคลิป ประกอบสื่อการเรียนการสอน ผลิตสื่อประชาสัมพันธ์สร้างสรรค์ผลงานให้กับสังคม วิธีการสร้างหนังสือเสียง Audio Book E-Book และการสร้าง E-Magazine การใช้แอปพลิเคชัน Canva Pro InShot ออกแบบสื่อสร้างสรรค์อย่างมืออาชีพ และออนไลน์วัยเกษียณ อาจารย์อุทิศวิลาสีด้วยหลักสูตร Mindset การสื่อสารในการดำเนินชีวิต การทำงานอย่างไรให้มีความสุข Mini Talk ความคิดพิชิตความสุข Laughing Matters อารมณ์ขันที่ใครๆก็ขันได้ หลักสูตรโดยอาจารย์วิทยาภาศรีพรหม สุขภาพและความงามแบบครบวงจร วิชานวดหน้าแต่งหน้า ถักเปียเกล้าผม ทำเล็บเจลสปามือเท้าเพื่อสุขภาพ วิชาตัดผมชายหญิงเพื่อการเสริมสร้างรายได้ วิชาต่อขนตาเพื่อความงามทั้งหมดทั้งมวล ผ่านกระบวนการถ่ายทอดแบบมืออาชีพ หลักสูตรโดยอาจารย์ ดาราพิชาภา รัศมีธาดาดล นั่นคือการสร้างภาพลักษณ์ให้เกิดคุณค่าต่อสาขาอาชีพ การสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ เพื่อให้เกิดรายได้ การสร้างอาชีพเป็นนักขายบนโลกออนไลน์ สถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พร้อมให้บริการแบบมืออาชีพทั่วผืนแผ่นดินไทย หากท่านหรือองค์กรของท่านต้องการยกระดับศักยภาพทีมงานวิทยากร WLDC พร้อมเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนองค์กรไปสู่เป้าหมายได้อย่างแน่นอน